แม่คะ หนูเล่นยาค่ะ นี่แหละค่ะ ปัญหาที่หนูเคยบอกแม่
ยาอะไร ถึงขั้นติดไหม พรุ่งนี้ว่างใช่ไหมไปหาหมอกับแม่
นี่แม่ไม่คิดจะถามหน่อยเหรอคะว่าหนูไปยุ่งกับของพวกนั้นได้ยังไงอะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะไปยุ่งกับมันทำไม แต่การทำให้เธอเลิกยุ่งกับมันน่ะสำคัญกว่า
มันสำคัญสิคะ เพราะแม่เป็นหนึ่งในสาเหตุนั้นน่ะ
ฉันเหรอ การที่เธอติดยาเป็นเพราะว่าฉันงั้นเหรอ ที่เธอจะโยน ความผิดทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กนะ ฉันให้เธอทุกอย่าง ฉันยอมสละสิทธิ์ที่จะไปเรียนต่อเมืองนอก เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลเธอ ในขณะที่พ่อเธอก็ต้องไปทำงานที่อื่น เธอคิดได้ยังไง คิดอะไรอยู่ที่กล่าวโทษคนที่ทำให้เธอขนาดนี้ว่าบกพร่องในหน้าที่การเป็นแม่ หรือทำให้ชีวิตเธอแย่
แม่คะที่แม่ให้มาทุกอย่างมันก็ดีค่ะ แต่นี่หนูเป็นเด็กนะคะหนูต้องการมากกว่านี้
ฉันให้เธอทั้งหมดเท่าที่ฉันจะให้เธอได้แล้วนะ ฉันพยายามแล้วพยายามอย่างมาก พยายามอย่างมากที่จะเป็นแม่ที่ดี เธออาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่ายแต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่การที่เธอคิดว่าสิ่งที่ฉันให้เธอไม่มากพอนะ ฉันคงจะทำอะไรให้เธอไม่ได้แล้วนอกจากคำว่าขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถเป็นอย่างที่เธอหวังขอโทษที่ฉันไม่สามารถเป็นแม่ดีเด่นของเธอได้ฉันขอโทษ